สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยเองก็ได้รับเกียรติมาแชร์ประสบการณ์การทานผลิตภัณฑ์ของ VLIVE นะคะ ยุ้ยเองก็ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของ VLIVE จากคุณแม่ณภัทรพีค่ะ คุณแม่แกก็แนะนำว่าผลิตภัณฑ์นะคะ VLIVE นะคะสามารถจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ตัวเราได้ค่ะ ทำให้เรานะคะมีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ยุ้ยก็สังเกตดูคุณแม่นะคะแกก็ทาน VLIVE อยู่มานานแล้วค่ะก็ดูแกก็ร่างกายแข็งแรงและสุขภาพ สุขภาพดีมากค่ะแล้วก็ดูหน้าตาแกนะคะผิวพรรณอะไรก็ดูสดใสไปหมดแกทำงานอะไรก็ดูคล่องตัวไปหมดก็เลยได้นำผลิตภัณฑ์ VLIVE นะคะมาทานดูเองบ้างค่ะก็ทานได้ประมาณไปประมาณสองเดือนนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองก็ดีขึ้นค่ะ ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีค่ะเพราะยุ้ยเองก็เป็นคนกรีดยางอ่าแต่ละวันนะแต่ละคืนค่ะอ่ายุ้ยกรีดประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะก็เลยเป็นคนพักผ่อนน้อยค่ะนอนน้อยมากก็ได้ VLIVE เข้าไปก็โอเคค่ะทำให้ยุ้ย ไม่เหนื่อยล้าให้ค่ะสามารถจะทำงานอื่นได้ต่ออีกค่ะ และก็หน้าตาผิวพรรณก็สดใสด้วยค่ะ ยุ้ยก็แนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆที่กรีดยางค่ะ ให้เขาได้มีสุขภาพที่ดีและร่างกายแข็งแรงค่ะก็บอกเขาว่าผลิตภัณฑ์ VLIVE นะคะสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ค่ะ ยุ้ยประทับใจมากๆนะคะกับผลิตภัณฑ์ของ VLIVE ก็สามารถจะมีสุขภาพที่ดี ร่างกายแข็งแรงและยังมีรายได้เข้ามาเสริมด้วยค่ะ